ผู้ตั้งใจภาวนาก็เลยรำคาญไอ้พวกหนึ่งมันไม่ภาวนานะมาหายุหาแหย่เรื่องนั่นเรื่องนี้หาแต่เรื่องแต่เรา เอาโลกมากิเลสมาสั่งสมภายในวัดนึกว่าจะเข้ามาสั่งสมธรรมมันไม่ได้เข้ามาสั่งสมธรรมนะในครัวนี่แหละเราตีเข้าไปตรงนี้เลย เรานี่อกจะแตกแล้วนะแต่นี่มัน มันก็ฟังแล้วเหมือน เหมือนไม่ไม่ฟัง พอฟังแล้วทราบปั๊บทราบปั๊บเหมือนหนึ่งว่าเก็บเข้าไปลิ้นชักลิ้นชักถึงเวลาออกก็ออกอย่างที่ว่านี่แหละ มันถ้าไม่ออกก็เหมือนไม่มีไม่มีรู้หมดนะเออเรื่องอะไรเป็นยังไงยังไง มันมันรู้แต่ว่ามันไม่ได้หนัก ถ้ากิเลสอยู่ในนั้นหนักนะ อยากพูดอยากคุยอยากโม้อยากดุอยากด่าโดยหาเหตุหาผลไม่ได้เพราะความอยากมันดัน แต่เรื่องธรรมไม่อยาก รู้มันไม่รู้เห็นมันไม่เห็นเมื่อสัมผัสเข้ามาในจุดใดจุดใดของธรรมที่ควรแสดงออกดักเบาๆน้อยจะออกเองออกเองออกแล้วจบหายเงียบเลยนั่น ให้พากันตั้งอกตั้งใจให้ดูตัวเองนะไปอยู่กับพวกฝูงผู้ใดก็ตามอย่าไปดูคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนี้ไม่ตัวเสนียดอะไรตัวนี้นะมันแห่หาโทษคนอื่นมันอยู่ในใจนะให้ดูตัวนี้ให้ดี ตัวนี้มันออกแล้วตีหน้าผากมันเลยนะหน้าผากมันกันคือหน้าผากเราแหละตีหน้าผากเราก็ถูกมันตีมันก็ถูกหน้าผากเราเอาตีตรงนี้นะธรรมพระพุทธเจ้าท่านสอนตรงนี้ ท่านไม่สอนไปที่อื่นให้เตือนตนให้ดูตนระวังรักษาตน ตัวนี้เป็นตัวเสนียดจัญไรถ้าต่างคนต่างรักษานี่แล้วไม่กระทบกันง่ายๆล่ะเห็นกันก็เห็นด้วยความเป็นธรรมถ้าควรจะแนะนำสั่งสอนหรือดู เตือนบ้างอะไรก็เป็นไปด้วยความเมตตาเป็นไปด้วยความเป็นธรรมนั้นไม่ได้เป็นไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามความดูถูกเหยียดหยามเป็นกิเลสมันกระเทือนกันได้นะถ้าความเป็นไปด้วยความเป็นธรรมถึงจะแผดก็ก็ไม่มีอะไร เพราะแผดด้วยธรรมเป็นน้ำ ดับไฟไปทั้งนั้นแหละ นี่วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเข้าพรรษาเข้าพรรษาก็ขอให้มีกฎมีเกณฑ์พวกเราทั้งหลายเป็นลูกชาวพุทธนี่พระเข้าพรรษาแล้ว ท่านจะ อธิษฐานจะไม่รับของที่ นอกจากบิณฑบาตมาได้เท่านั้นท่านจะรับเพียงเท่านั้นเท่านั้นนี่เป็นธุดงค์ข้อหนึ่งของท่าน ท่านปฏิบัติมาเป็นประจำสำหรับวันนี้ปฏิบัติมาตลอดนะ ตลอดเลยตั้งแต่เราเข้าไปหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นได้ที่อ่านดูทุกสิ่งตัวอย่างกับท่านแล้วจับเอายืดเอายืดเอาว่าจากนั้นมาปฏิบัติจนกระทั่งทุกวันนี้ ไม่เคยให้ ตกขาดเบี้ยเสียหายไปไหนเลยนะ ปฏิบัติมาประจำ นี่แหละมีขอบมีเขตธรรมะเหล่านี้แหละจะเป็นเครื่องบังคับจิตใจ บังคับทางภายนอกบังคับทางภายในมีหลายขั้น ภายนอกเช่นอาหารการกินมันโลภมากไม่ให้มันมากนั่น ดัดเข้าไปดัดเข้าไปอย่างนั้น ทีนี้อารมณ์ก็ให้น้อยลง ถ้าอาหารไม่มากอารมณ์ก็ไม่มากนะ คือคนเราถ้าฉันนี่อิ่มกินอิ่มแล้วอารมณ์มากนะ กำลังวังชามีมากก็เท่ากับส่งเสริมกำลังของกิเลสขึ้นเองความภาคเพียรนี้ ก้าวไม่ค่อยออกอืดอาดอืดอาด พอผ่อนอาหารลงปั๊บ ส่วนมากจะถูกทางผ่อนอาหารนะ เช่นอย่างพระวัดนี้ มากต่อมากมีแต่ผ่อนอาหารอดอาหาร เพราะท่านทำความเพียรสะดวก เวลาผ่อนอาหารสติก็ดีจะดีความเพียรสืบต่อกันสืบต่อกันอดอาหารผ่อนอาหารหลายวันปัจจุบันทั้งนี้ยิ่งละเอียดละเอียดเข้าไปเห็นผลในการ ประกอบความเพียรของตนแล้วก็เห็นโทษแห่งความอิ่มหนำสำราญเข้าใจไหมเพราะงั้นจึงตัดทางนั้นลง เพราะเรื่องร่างกายนี้มันมีกำลังง่าย เช่นเราเดินมาจากภูเขาจะบิณฑบาตในหมู่บ้านไปไม่ถึงบ้านมันมันจะตายก่อนแล้วไปไม่ถึงบ้านต้องพักกลางทาง หมดกำลัง คืออดอาหารมาหลายวัน เนี่ยกะว่าจะให้ถึงบ้านแล้ววันพรุ่งนี้ไปบิณฑบาตแล้วกะให้ถึงบ้านมันยังไม่ถึงนะไปถึงกลางวันกลางทางหยุด หมดกำลังพักซะก่อน แล้วก็ก้าวเข้าไปนี่เวลา ว่าอดอาหารเป็นอย่างนี้พอฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกมาจากนั้นแล้วดีดผึงเหมือนม้าแข่ง กำลังมันขึ้นได้ง่ายเข้าใจไหมล่ะแต่กำลังใจนี่ขึ้นได้ยากเพราะฉะนั้นจึงต้องประคับประคองกำลังใจมากกว่าทางร่างกาย ร่างกายเอาเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ยากนะ แต่ใจนี่ยากจึงต้องประคับประคอง ส่วนมากจะถูกทางผ่อนอาหารอดอาหาร